ครับก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวพระ หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ ได้มาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ เป็น เหรียญรุ่นเสมาเลื่อนสมณศักดิ์หกรอบของหลวงพ่อทองนะครับ ครบเจ็ดสิบสองปีนะครับ นี่ครับ หลังจะเป็นพัดยศนะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ หน้ากากเงินนะครับ ใสวิงเลยนะครับ สวยงามมากครับ ดูครับ ด้านซ้ายจะต่อโค้ด ทอทหารครับด้านขวาจะต่อโค้ด number ครับ เกือบได้เลขสวยนะครับ คือได้สองหกแปดนะครับ ถ้าหนึ่งหกแปด จะเยี่ยมมากเลยนะครับ ดูครับ ความสวยเงา ของเนื้อนวะโลหะนะครับ ใสวิงเลยนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ หกรอบหลวงพ่อทองนะครับ ดูครับด้านข้างครับ หน้ากากเงินนะครับ สวยมากครับ ดูขอบตัดด้านข้างนะครับ ดูองค์หลวงพ่อนะครับ หน้ากากเงินแท้นะครับ ลงยาจีวรด้วยนะครับ ขอบกนกสีแดงนะครับซุ้มบนเป็นสีแดงนะครับ ดูครับสวยงามมากครับ ที่หูห่วงตอกเจ็ดสองนะครับ อายุหลวงพ่อนะครับครบหกรอบนะครับ ดูครับใสวิ่งเลยนะครับ เป็นรายการที่เก้านะครับ ดูครับด้านข้างครับ หน้ากากเงินนะครับ หน้ากากเงินแท้นะครับ ดูครับ องค์หลวงพ่อจะลอยนูนเด่นสวยงามมากครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ หน้ากากเงินแท้นะครับ ดูครับ เงาวับครับใสปิ้งเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ จากเชื่อมั่นและศรัทธานะครับ ดูครับกล่องเป็นสีเหลืองนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ หกรอบหลวงพ่อทองสุทธสีโล นครราชสีมานะครับ ดูครับ ขอบคุณมากครับจากเชื่อมั่นและศรัทธาครับช่วยกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ